สวัสดีครับ พอดีเสร็จจากการปลดล็อก วันนี้ปลดล็อกไป3คนเมื่อเช้าก็จับพลิกไปคนหนึ่ง แล้วเมื่อตอนเย็นคุณจิ๊บก็น่าจะทำให้ เข้าใจไป2คนเห็นเงียบไป นะฮะ ผมกำลังจะพูดเรื่อง ไอ้โง่คนหนึ่งมันมาคอมเมนต์ใน YouTube ที่ผมทำไว้3คลิปมัก คลิปแรกมรรคมีองค์8อะไรนั่น นะ คลิปแรกมันเข้าคอมเมนต์ว่า มันนี่โง่จริงๆโง่แล้วมันอวดฉลาด มึงจะเชื่อพุทธเจ้าหรือมึงจะเชื่อไอ้พวกกะโหลกกะลานั้น มันบอกว่าการฝึกสติคือการเข้าไปยึดไปถึงจิตมึงจะถึงจิตที่อะไร มึงคิดกันสมมุติกันขึ้นมาจิต ส้นตีนควยอะไร มันไม่มีจิตหรอก ไอ้ห่า มึงสมมุติบัญญัติขึ้นมาแล้วมึงก็หลงสมมุติบัญญัติ นะฮะ สติก็อยู่ในมรรคพระพุทธเจ้าทำไม่ดีแล้ว มึงจะเชื่อพุทธเจ้าหรือมึงจะเชื่อไอ้พวกกะโหลกนั่นน่ะ แล้วมึงเอาสติของสัมมาสติของพุทธเจ้าไปไว้ไหนวะพุทธเจ้าก็บอกแล้วนี่มรรคมีองค์8น่ะ มันมีในมนุษย์ทุกคนแล้วมึงต้องฝึกหรือไง มึงไม่มีสติมึงก็คือคนบ้านั่นแหละไม่รู้ตัวก็คือคนตาย โง่และอวดฉลาดมึงเนี่ย การฝึกสติคือการเข้าไปถึงจิตมันบอกถ้าไม่รู้ว่าจิตเป็นอะไรแล้วจะเข้าถึงพุทธะได้อย่างไร มึงจะเข้าถึงอะไรมันไม่มีเข้าถึงอะไรตั้งแต่แรก ไม่มีได้ไม่มีเสีย มึงหลง <laughs> มึงหลงมโน มึงมโนอยู่ไอ้โง่ แล้วจะเข้าถึงพุทธะได้อย่างไรเมื่อเข้าถึงพุทธะไม่ได้ปัญญาจะมาจากไหนปัญญาก็มาจากตัวมึงเองนั่นแหละ มึง ปัญญามันมาจากที่มึงหลงอยู่นะแล้วมึงหลงปรุงแต่งมึงหลงฝึกอยู่นั่นน่ะ มึงจะฝึกทำสากกระเบืออะไรในเมื่อพระเจ้าก็บัญญัติไว้เรียบร้อยแล้ว นะฮะ มึงยังโง่จริงๆมันจะมีปัญญามาจากไหนตัวมึงอะ ทำให้มันหลุดก่อนเถอะไอ้ความโง่ของมึงอะ จิตที่ไม่มีสติเป็นตัวควบคุมมันก็เหมือนเรือที่ไม่มีสมอนั่นแหละโอ้โหปรุงแต่งได้ <laughs> เป็นคำคมเลยนะมึง นี่มันเป็นเรื่องที่มึงคิดมันเป็นเรื่องปรุงแต่งของมึงไอ้โง่มันไม่เป็นอย่างที่มึงพูดหรอก ไอ้ที่กูมาทำคลิปกูอธิบายให้คนไม่หลงทาง นะ <laughs> จิตที่ไม่มีสติควบคุม ไอ้เวรมึงก็เป็นคนธรรมดามึงก็เป็นคนปกติมึงก็มีสติไหมดังนั้นมึงจะตักข้าวใส่ปากเป็นไหม ฮะ มึงจะขี้เป็นไหมแสดงว่ามีสติ มึงจะรู้ผิดชอบชั่วดีไหม นี่เขาไม่เรียกว่าสติเหรอเขาเรียกว่าอะไรหรือมึงจะอ้างบอกว่าสติอย่างนี้ไม่เพียงพอไอ้เวรมันก็อยู่ในมรรคอยู่แล้วสัมมาสติสัมมาสมาธิอย่างนั้นพระเจ้าบัญญัติขึ้นมาทำไม นะ ไอ้ เมียเย็ด มันก็เหมือนเรือไม่มีสมอนั่นแหละ ขนาดคนที่ฝึกสติเป็นเวลาหลายปีก็มึงโง่อะไรกูสอนลูกศิษย์พลิกแป๊บเดียว จะเกิดปัญญาเลยหลุดพ้นออกจากอาสวะเลยออกจากความหลงอ่ะ ยังหลงได้นับภาษาอะไรกับจิตที่ไม่มีสติควบคุมก็มึงเชื่อว่ามันมีสติแล้ว มึงรู้ไหม มึงเชื่อไปแล้วมันเลยมีจิต แล้วก็ต้องมีการฝึกสติเพื่อควบคุมไอ้สิ่งที่มึงปรุงแต่งมึงเชื่อไปแล้วมึงคิดไปแล้วว่ามันมีนั่นมีนี่จริงๆนะกูบอกว่ามันเป็นเรื่องสมมุติ นะเขาแค่อาศัยไว้ใช้ในทางโลก แต่มึงเอาจริงเป็นจังในทางธรรมไอ้บ้าธรรมะคือธรรมชาติพุทธเจ้าพูดเรื่องขันธ์ห้าอย่างนั้นมึงไม่เห็นเหรอ มึงไม่เห็นตัวเองแล้วมึงคิดอะไร คิดดีคิดชั่ว มึงไม่มีสติเหรอ ถ้ามึงไม่มีสติมึงไปกินขี้ดิ แสดงว่ามึงมีทั้งสติทั้งปัญญาเนี่ย ไม่มีสติควบคุมธรรมะไม่ใช่เรื่องของการอธิบาย <laughs> แล้วจะเข้าถึงได้ง่ายๆมรรคแปด ย่อลงมาคือศีลสมาธิปัญญากูกำลังพูดตรงนี้อยู่ ธรรมะมันไม่ใช่การอธิบายกูอธิบายให้คนเห็นถูกไม่หลงไปรักษาศีล ศีลนั่นแหละคือตัวทำให้แบ่งแยกกันพุทธเจ้าไม่มีแบ่งแยกในมรรคมึงฟังให้ดีนะ มึงฟังให้เกิดปัญญามึงก่อน นะในมรรคไม่มีการแบ่งแยกแล้วมันมีครบในนั้น พราหมณ์เนี่ยมันแบ่งแยกศีล นะพราหมณ์นี่มันจะมีพิธีกรรมใช่ไหมมีการรักษาศีล มรรคมันไม่มีการรักษาอีกโง่แล้วอวดฉลาด นะ มีการย่อลงมารวมก็พวกนี้มึงไปธรรมะของพระพุทธเจ้ามึงไปแปลแล้วมึงเชื่อจริงๆมึงไปแบ่งแยกของพระเจ้าออกมาแล้วมึงโยนมรรคทิ้ง มึงบอกว่ารวมลงแล้วก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นไงถ้าคน ไม่แข็งแกร่งมึงก็บอกทานศีลภาวนาเห็นไหม มึงกำลังแบ่งแยก แต่กูกำลังไม่แบ่งแยกกูกำลังให้คนรู้ถูกรู้ว่าพุทธเจ้าสอนเรื่องอะไรเป็นเบื้องต้น นะมรรคมีองค์แปดเท่านั้นที่จะทำให้เข้าถึงความรู้อันสูงสุด พุทธเจ้าไม่เคยพูดเรื่องศีลสมาธิปัญญา และไม่เคยพูดเรื่องทานศีลภาวนาพูดเรื่องมรรคจบเลยทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดนะไอ้โง่ ย่อลงมามีสติปัญญาก็จะเกิดตรงนั้นเห็นตรงนั้นมันว่าเห็นภายในมึงสร้างขึ้นตรงนั้นแหละ ทุกสิ่งเกิดดับมันเกิดดับตั้งนานแล้ว แต่มันไม่มีใครรู้พุทธเจ้าอ่ะเป็นคนมาเผยแพร่ นะ และดับธรรมชาติเกิดดับมึงบอกธรรมชาติแล้วมึงฝึกทำเหี้ยอะไร มึงฝืนธรรมชาติไหม ใครเป็นคนฝึก มันมีผู้ฝึกเจตนาคือกรรมมึงฟังให้ดีนะผู้ใดรักษามึงต้องรักษาสติ สิ่งใดรักษาสิ่งนั้นเป็นทุกข์ของมันไม่เที่ยง เกิดดับในตัวมันเองขาดศีลสมาธิปัญญารวมเป็นหนึ่งไม่ได้ถุย มรรคเขาทำไม่ดีอย่างนั้นพุทธเจ้าก็ไม่ต้องพูดเรื่องมรรคก็รวมเป็นศีลสมาธิปัญญาเลยไม่ดีกว่าเหรอแล้วจะมรรคจะมีไว้ทำเหี้ยอะไร ใครเดินตามเส้นทางมรรคนะกูจะบอกนะ ความเป็นอริยบุคคลมึงไม่ต้องเกี่ยวกับบวชหรือต้องรักษาศีลหาอะไรหรอกศีลอยู่ในจิตมึงนั่นแหละมึงจะเห็นมึงเองเพราะมึงมีสติอยู่ในสัมมานั่นแหละคือการเห็นถูกมันมีทุกคนแต่มันไม่เห็นถูกเพราะนั้นมันเห็นผิดที่สอนกันอยู่นั่นน่ะมันเลยออกข้างนอกเลยไปฝึกเอาพุทธเจ้าสอนให้เห็นถูกแค่นั้นเอง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสติสัมมาสมาธิคือการเห็นถูกเห็นตัวเองแค่นั้นเอง มึงจะไปแบกศีลแบกธรรมนังสากระเบืออะไร ถ้าแบกมันก็แบ่งแยกกันอยู่นั่นแหละเดี๋ยวมีศีลห้าศีลแปดศีล10หมา คนไม่มีศีลก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะถึงธรรมไอ้บ้า ทุกอย่างมันเกิดดับในตัวมันเองตั้งนานแล้วขาดศีลสมาธิปัญญารวมเป็นหนึ่งไม่ได้อย่าหวัง การจะเข้า จะทำให้รวมเป็นหนึ่งได้เนี่ยมึงปรุงแต่งทั้งนั้นแหละไม่มีอะไรหวังหรือไม่หวังหรอก เพราะมันไม่เคยมีอะไรพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้ความไม่มีอะไร แต่มันมีอยู่ เนี่ยลึกซึ้งไหม แล้วมึงต้องฝึกเหรอ ในเมื่อสิ่งที่มันมีอยู่มันไม่เที่ยง ใช่ตัวใช่ตนไหมไม่ควรยึดมั่นถือมั่นไหม ไอ้ห่า <laughs> การอะไรวะ การฝึกสติให้จิตเป็นหนึ่งได้โอ้โหมีจิตเป็นหนึ่งเลยนะมึงนี่ปรุงแต่งไปเลย นั่นแหละคือกุญแจสำคัญส่วนคนที่สอนธรรมะถ้าไม่ผ่านการฝึกสติมาบอกไม่ต้องไปฝึกสติอย่าเพิ่งเชื่อเชื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายป่าท่านกูบอกว่าสายป่าเนี่ยไม่คนหลงอยู่เลย มันถึงบรรลุช้ากันไง เพราะมันเชื่อว่าต้องไปถือศีล แล้วก็ฝึกสมาธิทั้งๆที่สัมมาสมาธิก็มีอยู่ในมรรคมีองค์แปด สัมมาสติก็มี เห็นไหมพอมันรักษาศีลปุ๊บสมาธิต้องฝึกเอา แล้วถึงจะเกิดปัญญา มรรคแปดข้อนะมึงเห็นให้ถูกเถอะ มันเป็นสัมมาหมดเลยแล้วมึงจะมีปัญญา ปัญญาและกรรมดีกูจะบอก มึงโง่แล้วมึงอวดฉลาดจริงๆกะโหลกเป็ด นะ <laughs> เชื่อพ่อแม่คุณปาอาจารย์สายป่าท่านสอนใน YouTube มีเยอะแยะท่านให้ความสำคัญกูพุทธะเว้ย พวกนั้นแม่งหลงอยู่กูนี่ของจริงเบอร์เดียวเบอร์หนึ่งของโลกกูจะบอก มีกูก็นั่นแหละสวนทุกสำนัก กูเอาเฉพาะเขาโคไอ้ขนโคอย่างพวกมึงเนี่ยอยู่อย่างนั้นแหละมึงก็ศรัทธากันอยู่นั่นแหละตายไปก็ไปรับใช้กันอยู่นั่นแหละ โธ่แล้วอ้างพุทธเจ้าพวกมึงอ่ะ มึงยังไปเชื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายพระป่าท่านสอนใน YouTube มีเยอะแยะเห็นไหมล่ะ มึงจะเชื่อพุทธเจ้าหรือมึงจะเชื่อพระพวกนี้กูถามแค่นั้นแหละ ท่านให้ความสำคัญกับเรื่องของสติเป็นอันดับแรกทั้งนั้นแหละ ไม่มีสติเข้าไม่ถึงจิตเข้าไม่ถึงจิตก็เข้าไม่ถึงธรรม มันไม่มีอะไรเข้าถึงอะไรหรอกมันไม่มีธรรมตั้งแต่แรกนี่คือกระบวนการคิดปรุงแต่งเป็นเรื่องสมมุติ มึงยังไม่เห็นว่ามึงคิดเรื่องอะไรเลยไอ้โง่ แล้วมึงมีจิตขึ้นมาได้ตอนแรกมึงเกิดมามึงมีชื่อไหม มึงไม่มี พอแม่มึงตั้งชื่อให้มึงจำได้แล้วมึงยึดเอาชื่อมึงนั่นน่ะ <laughs> มึงเชื่อว่ามึงมีชื่ออยู่จริงๆ มึงเชื่อว่ามีน้าอยู่จริงๆตอนมึงไม่รู้จักคำว่าน้าเนี่ยมึงจะเรียกอะไร เฮ้ยต้องปฏิบัติไหมต้องฝึกอะไรไหมเนี่ย กูถามมึงหน่อยสิ เฮ้ย ถ้ามึงไม่มีสติมึงก็ไปฆ่าตัวตายสิ ของร้อนของเย็นมึงก็มีอยู่แล้วนี่มึงก็รู้อยู่แล้วเนี่ยอันไหนร้อนอันไหนเย็น เพราะมึงถูกสอนมาหมดแล้วมึงอย่าหลงงมงายพวกมึงเนี่ย โง่แล้วอวดฉลาด นี่แหละเขาเรียกว่า ก็มึงยึดอยู่นั่นแหละมึงจะยึดอะไร พุทธเจ้าท่านสอนไม่ให้มึงเสือกยึดมึงจะเชื่อพุทธเจ้าหรือมึงจะเชื่อ พวกนั้นพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องมรรค ในมรรคมันมีครบหมดเลยกูจะบอก นะฮะ ตั้งแต่มรรคมีองค์แปดยันนู่นนะ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ยันในอิทธิบาทสี่มีหมดเลย นะฮะพรหมวิหารสี่อะไรมีหมดเลยหิริโอตตัปปะสวรรค์ก็มีอยู่ในนั้นนรกก็มีอยู่ในนั้นดีชั่วก็มีอยู่ในนั้นแหละ นะกูจะบอกมึง นะมึงโง่แล้วก็อวดฉลาด แทนที่จะฟังให้มันรู้ว่าเขาพูดเรื่องอะไร สักแต่ว่าคอมเมนต์ไปเรื่อยเปื่อยโอ้ยมึง ไอ้พวกนี้เนี่ย นี่แหละคนที่มันขวางทางไอ้ ปัญญา ก็พุทธเจ้ามึงหายไปไหนวะกูเอาคำสอนพุทธเจ้าความจริง มาอธิบายเพื่อไม่ให้คนหลงไปแบกไปรักษาพอรักษาขึ้นมาแล้วก็ทำให้ตัวเองลำบาก พอมีศีลขึ้นมาแล้วอ่ะ พอรักษาศีลขึ้นมาทำให้ตัวเองลำบาก ไปฝึกสมาธิทำให้ตัวเองลำบากทรมานตัวเองหมดเลย ทั้งที่ในมรรคไม่มีข้อไหนให้ทรมานตัวเองเลย มึงก็เดินตามสิ สติก็มีสัมปชัญญะอยู่แล้ว คนที่ฉลาดคือคนตั้งใจเรียนเวลาเด็กมันเรียนหนังสือเนี่ย มันมีความตั้งมั่นมันไม่วอกแวกไปตามความคิดอื่น นะฮะ นั่นคือมันฉลาดแต่การฉลาดแบบนี้เด็กมันไม่ได้เห็นตัวเองเด็กนักเรียนมันฉลาดทางความคิดแต่มันเป็นเด็กที่เรียนเก่งเห็นนะนี่คือทางโลกแต่ทางธรรมเนี่ยมันเห็นความคิด นะ เห็นความไม่คิด ยังไง พุทธเจ้าทั้งสองนั่นเนี่ย แล้วมันไม่เที่ยงทั้งสองอันกูจะบอกมึง มึงต้องใช้ปัญญาพุทธะเท่านั้นเอง อย่าไปใช้ปัญญาสาวกพวกนั้นเนี่ยพาเราไปกระทำอะไรที่ผิดหมดเลย บัญญัตินู่นนี่ขึ้นมาเพื่ออะไร ก็ถ้ามีศีลแล้วก็เอานรกสวรรค์มาครอบไง ตายไปก็ตกสวรรค์ไปดูหมิ่นก็ไม่ได้จะตกนรก พอไปทำบุญกับมันได้บุญเยอะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกแบ่งแยก กูสูงกว่าพวกมึง แต่พระเจ้าไม่เคยแบ่งแยก มึงต้องไปศึกษาคำสอนพุทธเจ้าให้ดีๆ มึงจะเชื่อพุทธเจ้าหรือมึงจะเชื่อหลวงปู่หลวงตา กูจะบอก นะ เออมึงไหว้ไปเถอะไอ้เนื้อนาบุญพวกนั้นไม่ทำให้มึงหลุดพ้นหรอก เออกูไม่เคยจาบจ้วงใครไม่เคยปรามาสใครเพราะกูหนึ่งเดียว นะกูตัดสเห็นแจ้งกูถึงเอามาช่วยคน นะฮะ โอเค คลิปนี้ พูดไว้แค่นี้พอนี่คือสไตล์อาจารย์วิกระแทกจิตกระแทกใจให้มันเห็นกิเลสตัณหาตัวเองให้มันเห็นว่ามันเห็นตัวเองไหมมันมีสติไหม มันกำลังพอใจไม่พอใจเนี่ย สติมันเป็นการระลึกได้นะไอ้โง่สติคือความระลึกได้พวกมึงจะไปรักษาไปฝึกมัน มันระลึกได้พร้อมสัญญาสังขารมึงนั่นแหละสติก็ไม่เที่ยงเกิดดับมึงไปฝึกทำหาอะไรมึงต้องไปฝึกความจำไหมต้องไปฝึกความคิดไหม เออต้องไปฝึกความรู้สึกไหมในเมื่อมันไม่เที่ยงสักอย่างมันมีในมนุษย์ทุกคนนั่นแหละ โง่และอวดฉลาดโอเคคลิปนี้ก็จบแค่นี้สาธุครับสวัสดีครับ